จากนั้นนะคะก็จะใส่เป็นนี่ค่ะ ถึงตรงปลายมันจะมีลมเป็นก้อนนะคะ มันจะไม่ดีนะคะ สวัสดีค่ะ มาม๊าก้อยแม่น้องเกงกิค่ะ คลิปนี้มาม๊าก้อยจะมาแชร์วิธีการทำไส้กรอกโฮมเมดนะคะ ไส้กรอกทำเองง่ายๆที่บ้านค่ะ เป็นไส้กรอกวุ้นเส้นนะ สูตรนี้เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ วัตถุดิบนะคะก็จะเป็นเนื้อบดค่ะ จะเป็นหมูไก่เนื้อวัวบดแบบติดมันนะคะ สามร้อยกรัม วุ้นเส้นลวกให้นุ่มเลยนะคะ หนึ่งร้อยกรัม พริกไทยกระเทียมรากผักชีประมาณ สองช้อนชาค่ะ เกลือประมาณ หนึ่งช้อนชาตามชอบนะคะ น้ำตาลตามชอบปลายช้อนชา ผงปรุงรสตามชอบปลายช้อนชา ซอสหอยนางรมก็ตามชอบนะคะ สองช้อนชา น้ำมันวัวน้ำมันพืช อันนี้แล้วแต่เพื่อนนะคะ หนึ่งถึงสองช้อนชา ไส้สำหรับทำไส้กรอกประมาณ สามสี่ เส้นค่ะ ต่อไปเป็นอุปกรณ์กันบ้างนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีอ่างผสมค่ะ ใช้ขนาดกลาง เชือกมัดไส้กรอกนะคะ ซื้อที่ร้านก็ได้นะคะ มีขายค่ะ ไม้จิ้มฟันใช้ หนึ่งถึงสอง อันค่ะ กรวยสำหรับยัดไส้กรอกนะคะ ก็ หนึ่ง อันค่ะ หรือถ้าไม่มีก็ใช้เป็นขวดน้ำตัดบริเวณปากขวดค่ะ ใช้ตรงปากขวดทำกรวยค่ะ แล้วก็สุดท้ายที่ตากไส้กรอกนะคะ ถ้าไม่มีสามารถใช้ถาดได้ค่ะ วัตถุดิบแล้วก็อุปกรณ์ในคลิปนะคะ สูตรด้วยสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามที่เราต้องการนะคะ สูตรไม่ตายตัวค่ะ เตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นแรกเดี๋ยวเราเตรียมไส้กรอกก่อนนะคะ ไส้ของไส้กรอกที่เราซื้อมามันก็จะยังเป็นไส้กรอกที่ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะคะ เอาไปล้างน้ำ สองสาม น้ำ แล้วก็ใช้น้ำนะคะ ในก๊อกนะคะ รีดเอาน้ำด้านในออกให้สะอาดค่ะ ทั้งด้านในด้านนอกเลย เมื่อล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราไปทำตัวของไส้ของไส้กรอกกันค่ะ การทำเนื้อไส้กรอกนะคะ เราจะเริ่มจากการตำกระเทียมพริกไทยแล้วก็รากผักชีค่ะ ตำให้ละเอียดเลยนะคะ ยิ่งละเอียดเท่าไหร่ความหอมก็จะยิ่งฟุ้งเลยค่ะ จากนั้นก็เตรียมเนื้อบดที่เรามีนะคะ ในคลิปก็จะใช้เนื้อบดผสมกันค่ะ มีเนื้อหมูกับเนื้อไก่นะคะ ผสมกันแบบนี้ก็จะยิ่งอร่อยค่ะ ถ้าใครไม่ชอบก็ปรับเปลี่ยนตามที่เราชอบได้นะคะ จากนั้นก็ผสมกระเทียมพริกไทย รากผักชีที่เราตำละเอียดแล้วนะคะ ใส่ลงไปในอ่างผสมได้เลยค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยวุ้นเส้นนะคะ วุ้นเส้นเราจะลวกจนนุ่มจนนิ่มแล้วนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ทำการปรุงรสชาติที่เราชอบได้เลยนะคะ ถ้าใครที่ชอบความหอมฟินของผักชีไทยก็สามารถใส่ได้ค่ะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ แม่ก้อยชอบมากขอใส่เยอะๆค่ะ เสร็จแล้วก็ขยำให้เข้ากันนะคะ แม่ก้อยแนะนำให้ใช้ถุงมือยาง ถุงมือพลาสติกค่ะ มันจะทำให้เข้าเนื้อเข้ารสชาติได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นก็ถึงขั้นตอนยัดค่ะ ยัดยัดยัดไส้กรอกนะคะ วิธีการยัดก็เหมือนในคลิปเลยค่ะ ใช้กรวยที่เราทำเองก็ได้ซื้อก็ได้นะคะ ติดกับไส้กรอกนะคะ ที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ยัดไส้ไส้กรอกลงไปในไส้กรอกอีกครั้งหนึ่งค่ะ แบบนี้เลย เทคนิคเวลายัดไม่ให้ไส้กรอกแตกนะคะ ก็คือการระบายไส้กรอกออกมาเป็นส่วนๆชิ้นๆแบบนี้ค่ะ บีบบีบให้แบนแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆยัดลงไป ยัดลงไปเรื่อยๆ แล้วก็บีบลงไปเรื่อยๆ จนสุดปลายอีกด้านหนึ่งค่ะ แล้วทำการมัดให้แน่นนะคะ ไม่ให้ทะลุนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มค่ะ ตรงไหนที่มีอากาศ ให้จิ้มออกให้หมดนะคะ ไม่งั้นเวลาที่เราเอาไปต้มหรือว่าไปย่างนะคะ มันจะแตกได้ค่ะ เมื่อเรายัดหมดทุกชิ้นทุกอันแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะเอาเชือกมามัดเป็นข้อๆเป็นส่วนๆไว้แบบนี้นะคะ เวลาที่เราย่างก็จะได้กินง่ายขึ้น ย่างง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ ถ้าใครไม่อยากมัดก็สามารถใช้การบิดได้นะคะ แต่เวลาที่เราเอาไปย่างแล้วมันจะทะลุถึงกัน ก็แนะนำให้มัดดีกว่าค่ะ เสร็จแล้วก็เอาไปตากให้แห้งนะคะ ประมาณหนึ่งแดดค่ะ เวลาที่เราตากแดดไว้หนึ่งแดดนะคะ ผิวข้างนอกก็จะแห้ง เวลาเราเอามาทอดหรือมาย่างมันก็จะกรอบอร่อยมากๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆยังไม่กินนะคะ สามารถที่จะเอาใส่ช่องแช่แข็งไว้ เก็บไว้ได้เป็นเดือนเลยค่ะ แม่ก้อยทำเตรียมไว้ในตู้เย็นนะคะ อยากกินเมื่อไหร่ก็เอามาทำกินง่ายๆค่ะ แม่ก้อยชอบเอามาย่างนะคะ ย่างแค่ห้านาทีก็ได้กินแล้วค่ะขอบคุณที่รับชมจนจบจนถึงท้ายคลิปค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามเพิ่มเติมตรงไหนที่ไม่เข้าใจสามารถคอมเมนต์ถามกันได้นะคะ ถ้าชอบหรือถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้มาม๊าก้อยด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ